สรังเฮ คุณเมษแม่โมซาร่ามาแล้วค่ะ EP 88 ชาวลัคนาราศีเมษนะ เรามาเปิดพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ สำหรับทุกๆเรื่องเลยนะคะ โดยภาพรวมๆในด้าน dark ของชาวลัคนาราศีเมษนะ ในช่วง loop เดือนมีนา 65 กันดีกว่าว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ลัคนาราศีเมษนะคะผู้ที่เกิด 21 มีนาถึง 19 เมษายนใบแรกเป็นพลังงาน ตัวแทนของคุณใน loop นี้เลยนะ loop มีนานี้นะคะ ใบแรก King of Swords คุณเมษที่มี relationship หรือมีคนคุยดูอยู่ น่าจะกำลังแบบอยู่ในสภาวะที่ มีปากเสียง ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นในลักษณะที่ว่าไม่ลงรอยกันนะคะ Queen of Pentacles นี่ไง ก้มหน้าก้มตาเห็นไหม ดูแบบหมองๆอ่ะเนาะ ดูแซดๆนิดนึงนะคะแซดเรื่องอะไร เปิดพลังงานต่อนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ Knight of Wands พลังงานออกทรงรักลักษณะแบบหึงหวง มีปากเสียงเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวแม่มดจะขอขยายพลังงานต่อแล้วกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษนี่ไง9เหรียญ อาจจะเป็นในลักษณะของหึงหวงจากคนที่เข้ามาจากงาน หรือการเรียนก็ได้ แล้วทำให้ ความสัมพันธ์มันไม่ ราบลื่นลงตัวนะคะ เนื่องจากว่า มี ใครบางคนอาจจะกำลัง มุ่งมั่นหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ ธุรกิจ แน่นอนมันจะต้องมีเรื่องของ เพื่อนต่างเพศอะว่าง่ายๆ แล้วก็เป็นในลักษณะที่ว่าต่างคนต่างหึงนะคะ ผลัดกันหึงก็ได้นะ เอาเป็นว่า ไม่ลงรอยนะคะ นี่ไงแฮงแมน จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ รู้สึกเหนื่อย มีใครบางคนรู้สึกเหนื่อยใน relationship นี้นะคะ ขยายพลังงานต่อ Page of Cups บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว มีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้ว แล้วก็มีลักษณะมีมือที่3หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาจากงาน ลูกน้องก็ได้นะคะ รุ่นน้องก็ได้ แล้วทำให้มันแบบเขาเรียกอะไรขุ่นมัวในความรู้สึกนะคะ แล้วก็กระทบความสัมพันธ์นะ ใครที่เจอแบบนี้อยู่สู้ๆนะเนี่ยค่ะ10เหรียญ อันนี้ที่แม่มดพูดถึงคนที่มีครอบครัวคนที่มีลูกนะคะคนที่แต่งงานแล้วหรือ เป็นลักษณะของความสัมพันธ์แบบ มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของมือที่สามนะ คือ มันต้องมีปัญหามาแล้วก่อนหน้านี้นะคะแล้วคาราคาซังเคลียร์ไม่ได้ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดเพราะว่ามีลูกด้วยกันเพราะแต่งงานกันแล้วเรื่องผู้ใหญ่เรื่องทรัพย์สินบลาบลาบลาหรือเสียดายเวลาที่ ผ่านไปแล้วก็ไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครหรือต่างคนต่างเบื่อกันแล้วล่ะแล้วก็แอบไปกุ๊กกิ๊กกันกับคนอื่นๆหรือไปบริหารเสน่ห์ในบางคู่บางคนแต่ก็ไม่ได้คิดที่จะทำลายครอบครัวนะคะทรงพลังงานมันเหมือนกับมีคลื่น ความ คลื่นอื่นเข้ามาแทรกนะคะมันไม่ใช่คนสองคนมันมีคนสองสามคนนะหรือเกิน3คน อาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วก็ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเปิดพลังงานให้ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีเมษต่อกันแล้วกันนะ1เหรียญ เข้าจากงานหรือธุรกิจแน่นอนแล้วก็คงจะเป็นในลักษณะที่ว่าไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ทีนี้คนหนึ่งก็ต้องไปเจอในงาน คนในครอบครัวก็ดูจะมีปัญหากันแล้วก็ ดูทรงแล้วเหมือนกับว่า มือที่สามน่าจะเข้ามาในลักษณะของ งานเนี่ยแหละแล้วทำให้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็ต้องเจอกับปัญหานะคะปากเสียงหึงหวงอย่างที่บอกนะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อหรือ ตัดกันไม่ได้ขายไม่ขาดเพราะมีเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นบริษัทเดียวกันเลยก็เป็นไปได้ทำงานด้วยกันนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกสักใบหนึ่งนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ9ไม้เท้า คุณกับเขาต้องตอนนี้ต้องเหมือนกับโดยเฉพาะบางคู่บางคนนะมันถึงขั้นที่ว่า ใช้แบบมุกแบบสัมภเวสีกันเลยคืออยู่บ้านเดียวกันไม่พูดกันนะคะล่องลอยไปล่องลอยมาผ่านกันไปผ่านกันมาก็เหมือนกับมองไม่เห็นอยู่บริษัทเดียวกันไม่คุยกันอันนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นลักษณะของ มีพันธะมีภาระผูกพันแต่ก็ไม่สามารถที่จะ เคลียร์กันลงได้ ในช่วง ก่อนหน้านี้เพราะว่ามันเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็มีใครบางคนเนี่ยหึงหวงนะคะบริหารเสน่ห์นะคะแล้วก็ ทรงพลังงานเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเพิ่งจะโป๊ะได้ก็ได้นะคะ เอาล่ะ อย่างที่บอกนะว่าคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยและต้องมาในเวลาที่ใช่ เพราะฉะนั้นให้ระวังพลังงานอันนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่มดจะขยายพลังงานต่อว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสรุปว่าเขาเนี่ยใช่อย่างที่คุณ ระแคะระคายอีเออาจริงไหมนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าตราบใดที่คุณมีเพื่อนเป็นแม่มด ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ เอาล่ะ อยากรู้ต้องได้รู้อะนะ Five of Arrows ถ้าในกรณีที่ คนคนนี้เคยมีประวัติผิดพลาดในเรื่องอย่างนี้มาก่อน อันนี้ อันตรายละ เช่น การที่โป๊ะแตกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่จับได้นะคะ หรือไหนบอกว่าหยุดคุยแล้วทำไมยังคุยอยู่อันนี้ก็ได้นะคะ หรือ คือดูจากแชทดูจากพฤติกรรมเนี่ยส่อไปในทาง น่าสงสัย นะคะ ทรงพลังงานออกอย่างเงี้ยเลเวลมันจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ Ten of Arrows อันนี้คือพลังงานเหมือน10ดาบ มันมีใครบางคนเล่นลับหลังใครบางคน มีใครบางคน นิ่งกับใครบางคนไปนะคะ แล้วก็ ในบางคนอาจจะบล็อกเลย ถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ และเป็นแค่คนคุย เขาบล็อกเราก็ได้นะคะ ชาวส่องอาจจะถูกบล็อก หรือคุณเมธอาจจะบล็อกชาวส่องก็ได้นะ ไปต่อไปต่อไปต่ออีกสักใบหนึ่ง Prince of Staff เป็น เอาล่ะ เจ้าชายคนนี้ถือไม้เท้า แสดงว่าเขาต้องมาด้วยงานหรือการเรียนก็ได้นะคะ อะไรที่มาจากหน้าที่อ่ะแล้วไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เนี่ยแหละคือพลังงานที่คุณเมษผจญภัยอยู่ แล้วก็ดูทรงเหมือนกับว่า ถ้าเราโวยวายมากก็จะกลายเป็นคนงี่เง่าไป แต่ในทางกลับกันก็ไม่สามารถที่จะวางใจได้ เพราะว่าใจมันร้อนรุ่ม เพราะว่ามัน ระแวงอะนะ มีความระแวงสูงนะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 93,000 subscribe นะคะ ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณใน TikTok ด้วย แล้วก็ ช่อง แม่มดซาร่านะคะ TikTok แล้วก็ขอบคุณสำหรับ 10,000 คนที่ติดตามในเพจนะจ๊ะ เอาล่ะ จักรวาลบอกว่าอะไร Chemistry หรือคุณแม่อาจจะมีคนเข้ามาด้วยงานนำพามา แล้วเขา เป็นคนที่ ลึกลับซับซ้อน ลับลับล่อล่อ นะคะ โผล่โผล่ หุบหุบ นะออกแนวทรงลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ แม่มดก็พยายามอ่านพลังงานรวมๆนะคะขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ เขียนให้แม่มดดีมากๆเลยแม่มดแบบ ปลื้มปริ่มและฟินมากสำหรับรีวิวใน EP ที่ผ่านมานะคะขอบคุณจริงๆสำหรับหลังจากที่ปรึกษาแม่มดแล้วเขียนรีวิวให้แม่มดดีมากๆเลยนะคะ Soulmate ว้าว ขออีกสักใบแล้วกัน Heart to Heart Conversation มันอาจจะเป็นในลักษณะของการเจอกันแล้วคลิกก็ได้แต่ในทางกลับกัน มีใครบางคนไม่ได้แบบคลีนจริงๆเช่น ยังมีภาระพันธะผูกพันเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ แล้วไม่สามารถที่จะ move on แบบฉับพลันทันใดได้มันดูคาราคาซังอะนะมันดู ค่อนข้างจะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ ก็ให้พูดได้ว่ามันเป็นพลังงานที่ ไม่สามารถที่จะ in relationship ได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้ ต้องเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะคะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีเมษด้วยไพ่แม่มดซาร่าก็แล้วกัน ซึ่งสำรับนี้แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวเนี่ย เกิน400รีวิวแล้วตอนนี้นะคะจากหลายๆพันคนก็ลองเข้าไปอ่านกันดูว่า เขาเขียนรีวิวถึงแม่มดยังไงบ้างนะ แล้วก็การมาปรึกษาแม่มดเนี่ยก็คือใช้แต่รูปเท่านั้นนะคะไม่ต้องพูดอะไรเลยเดี๋ยวแม่มดจะเป็นคนที่ เล่าพลังงานทุกอย่างให้คุณเมธฟังเองนะคะเพราะว่าพลังงานเนี่ยมันจะเหมือนดูซีรีส์อะนะ มันจะตรงกับความจริงเสมอนะคะ เอาล่ะครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร ว้าว keyword ก็คือ มีใครบางคนมีพันธะ แม่พูดถึงพันธะนะพันธะเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงครอบครัวทั้งหมดแต่หมายถึงแฟนเก่าที่ยังเลิกกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดนะคะ ภรรยาเก่าสามีเก่า พันธะเกี่ยวกับลูกซึ่งก็คงจะไม่มีวันจะตัดได้ นะคะเพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่กระอักกระอ่วนพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีเมษใน EP 88 นี้โอเคนะเอาล่ะแม่มดขอเป็นกำลังใจให้นะยังไงก็ตามแต่นะคะ ถ้าอยากรู้พลังงานด้าน dark ใน dark นะคะ โดยที่คุณแม่ไม่ต้องเล่าอะไรเลยเดี๋ยวแม่บอกเองจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ add ไลน์หรือ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าก็ได้นะคะรูปนะคะแม่ใช้รูปอย่างเดียวนะแล้วเดี๋ยวแม่บอกให้เองว่าเป็นยังไงสรุปเขา เจตนาคืออะไรสิ่งที่เขาพูดจริงไหมนะคะแล้วก็ ชาวสองก็เหมือนกันนะ ความเป็นไปได้นะคะ หรือเขาจะกลับมาไหม การที่เขาหายไปเพราะอะไรนะคะนะเอาล่ะทีนี้ แม่จะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษที่ โสดนะคะ ผู้ที่เกิด 21 มีนาถึง 19 เมษายนนะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่โสดนะคะ ในช่วงลูปมีนานะ มาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรก Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า เอาล่ะ ไปต่อเลยนะ ว้าว สามถ้วยนี่ไง ความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันไม่ชัดเจนนะ คนที่ใช่จะไม่ซับซ้อนนะ ชาวลัคนาราศีเมษที่โสดนะคะ ความซับซ้อนเป็นความเหนื่อย หน่วง Temperance นี่ไงคุณได้ Temperance เหมือนกัน มันต้องมีความเปลี่ยนแปลงอ่ะ หรือคิดจะเปลี่ยนนะคะ คิดไม่ไปต่อคิดพอแค่นี้เหนื่อยจังเบยนะ ขยายพลังงานต่อ Knight of Wands แม่คุณได้เหมือนกันอีกแล้วอ่ะ อัศจรรย์พันแล่น พลังงานไม่เคยโกหกแม่โมซาร่านะ คุณลองไปอ่านรีวิวแม่ดูอ่ะ ตอนนี้แม่ฟินกับรีวิวแม่มาก เพราะว่า มันเป็นความภูมิใจเหมือนมันได้ เหมือนชนะวิ่ง รางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย เพราะแม่ตั้งใจว่าแม่จะต้องมีรีวิวเยอะ แม่ตั้งใจเป็นความตั้งใจนะคะ เอาล่ะ นี่ไงมาแล้ว6 เหรียญ มีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์ 3 ถ้วย 6 เหรียญ Knight of Wands คุณมีเหมือนกัน2คู่ เป็นพลังงานของความไม่ชัดเจน พันธะ ภาระ Hermit นิ่ง มีใครบางคนนิ่ง หายไปนะคะ โอ้ว้าว Death มีการจบอย่างหนึ่งเริ่มอีกอย่างหนึ่ง Temperance ที่แม่บอกว่าอยากจะไม่ไปต่อ คนโสดอาจจะเลือกที่จะไม่ไปต่อ ก็โอเค เพราะว่าคนที่ใช่จะไม่ซับซ้อนนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น แม่จะจบที่ไพ่เดธสำหรับคนที่โสดก็แล้วกัน เพราะว่า แม่ว่าจะไม่เปิดไพ่เยอะนะ เพราะว่าจริงๆอะพลังงานเนี่ย ลัดสั้นตรงจริง เสมอ อย่างเวลาที่บางทีมาปรึกษาแม่มดอย่างเงี้ย สองประโยคแรกที่แม่พูดนะคะ หลังจากที่เห็นพลังงานรวมทั้งหมดแล้ว มันจะตอบทุกประโยคเลย แม่พูดได้เลย ทรงมันมาอย่างนั้นจริงๆนะคะ พลังงานเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เอาล่ะ ช่วงนี้ น้องหมาที่ฮอกวอตส์เขาจะ เห่าดังนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ มีพลังงานหลายๆอย่างกำลังมา เวลานี้พอดี เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวเมษที่โสด illusion เห็นไหม ต้องมีใครบางคนแบบไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดอะ โสดเงี้ย พูดว่าตัวเองโสด แต่ ไม่ร้อย แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเริ่มด้วย Prince of Arrows คุณกับเขาเนี่ยก่อนจะจบอาจจะมีปากเสียง หรืออาจจะถามว่าสรุป เอายังไงกันดีเราสองคน หรืออาจจะไม่สรุปอะอาจจะแบบ มีคำพูดอะไรบางอย่างที่ชาวเมษอาจจะรู้สึกว่า ไม่สนุกแล้วอะสำหรับการที่จะ คุยต่อหรือคบหาสมาคมนะคะ สามเหรียญคุณดูพลังงานนะไม่เคยโกหก บางทีแม่ก็อยากจะเปิดให้มันออกมา happy end นะแต่ว่า คือด้วยความที่เป็นแม่มดด้วยมั้งมันก็เลยออกมาเป็นด้าน dark เนี่ยเมื่อเราเปิดออกมาแล้ว มันจะแก้ไขปัญหาได้ดีมาก เพราะว่าเวลาที่เราแก้มันเหมือนกับกระจกที่สะท้อนนะคะพอเราเห็นด้าน dark ในความคิดของเขาเนี่ย เราจะไม่ลังเล แล้วเราจะตัดสินใจถูกเสมอนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่ลูกค้าเขียนรีวิวให้แม่ก็จะบอกว่าปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกเพราะอะไร เพราะว่ามันจะตรงกับพฤติกรรมไง มันไม่ใช่ว่ามานั่งเขียนอวยให้แม่ แต่ว่า ไปตรงกับใจเขา เพราะเขาไม่ได้เล่า เขาไม่ได้พูด เราไม่ได้คุยกัน แม่บอกอย่างเดียวนะคะ พลังงานนี่เป็นเรื่องที่ คลาสสิกและขมังเวทมากๆนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีเมษต่อ เจอความไม่ชัดเจนนะกระอักกระอ่วนนะพูดงี้นะ Love yourself first จักรวาลบอกให้คุณรักตัวเองนะจ๊ะ จริง ไม่มีใครรักเรา ถ้าเรารักตัวเอง จักรวาลจะ เขาเรียกอะไร จะชอบพลังงานนี้มาก แล้วเขาจะส่งคนที่มีคุณภาพมาให้ แต่ถ้าเรายังแบบลังเลกับคนที่เจ้าชู้ยังแบบ เอ๊ะทำไมเขาถึงได้ไม่เห็นค่าเราแต่เราก็ทนอย่างเงี้ย อันนี้จักรวาลเขาจะไม่ค่อย happy กับพลังงานแบบนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะไม่ส่งคนที่แบบ match จริงๆมาให้เรานะคะ passion ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ Let your friend help you นะ จะแปลในลักษณะของว่าจริงๆอ่ะ passion ของชาวลัคนาราศีเมษที่โสดตอนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่อาจจะเป็นเรื่องของงานนะคะ เป็นเรื่องอื่น passion ในเรื่องของ การรักตัวเองอะนะ ออกกำลังกายนะคะ เข้ายิม ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ healing ตัวเองนะคะ มุ่งมั่นในเรื่องของความสำเร็จนะคะ แล้วก็การ ความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีแล้วเนี่ยคือชาวลัคนาราศีเมษราศีเมษนะจ๊ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ดีกว่า คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่อย่าลืมสิ่งนี้นะคะ แล้วเขาจะไม่ซับซ้อนด้วยนะ ขอบคุณ 93,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณ 10,000 คนที่ติดตามในเพจ แล้วก็ขอบคุณใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับหลายร้อยรีวิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งรีวิวดีๆใน EP ที่ผ่านมาแม่มดฟินมากๆกับรีวิวใน EP ที่ผ่านมานะคะ เอาล่ะครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีเมษที่โสด สำรับนี่แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆนะ เพราะว่าเป็นสำรับที่เปิดพลังงานได้แบบ ขมังเวทสุดๆหนึ่งเป็นลักษณะของพลังงานที่ว่าเจอกันด้วยงานนะคะ แล้วก็ดูทรงแล้วงานหรือธุรกิจหรือการเรียนอย่างที่บอกในตอนแรกนะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ดูดีในแง่ของทัศนคติเรื่องงาน วิสัยทัศน์เรื่องงาน แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น ไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์เพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้โสด 100% โสดบางวัน บางวันไม่โสด โสดกระปิดกระปอยนะคะ เอาล่ะ นี่คือลักษณะพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษ ชาวส่อง ชาวเมษที่โสด ถ้าอยากรู้พลังงานว่าสรุป เขาจะกลับมาไหมคนคนนี้ การเข้ามาของเขา การกลับมาของเขา เขามีเจตนาอะไรนะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้คบหาสมาคมกันไหม เขาจะตัดสินใจยังไง ระหว่างคุณกับเขานะ กับคนของเขาก็ได้นะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้น คุณเมษไม่ต้องเล่าอะไรเลย เดี๋ยวแม่จะพูดพลังงานทั้งหมด ให้ชาวลัคนาราศีเมษ หรือชาวส่องฟังเองนะคะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนี้นะ ยังไงเราเจอกัน EP หน้าก็แล้วกันนะคะ ซารังเฮ บรุย